โนดดำหมอโนดแดงอันนี้เป็น ถ้าไม่กว้างไงลูกดึงไงกว้างไปก่อนดึงไงกว้างดึงชุ่มต้อยชุ่ม เออแบบนั้นแหละ มัน ตัวนี้คือโนดจักเป็ดนะครับโนดจักเป็ดจักเป็ดใช่ไหมพี่ โนดจักเป็ดนะตัวนี้โนดจักเป็ดตีนในจอนี่คือโนดจักเป็ดนะ สมาชิก ห้องหน้าป่าไส้นะกูนี่ห้องหน้าป่าไส้โนดจักเป็ด ตัวนี้ที่เห็นในจอนี่คือโนดจักเป็ดนะครับโนดจักเป็ดนะ เป็นวัวโนด ก้าวมาถึงอาการก็คือบอลดีนะก้าวบอลอาจนดีนะสมาชิกต่อดินปานไปแล้วลู่ล่าไม่แล้วนะวัว รอหูชนก้าบอลนะครับรอหูชนก้าบอลนะ รอโนนล่างข้าวเจ้านำโจก้าบอลนะครับ เทียนในจอในกล้องนี่คือโนดจักเป็ดนะครับโนดจักเป็ดนะเดินจังไงโนดนี่ เทียนในจอในกล้องนี่คือโนดจักเป็ดนะโนดจักเป็ดนะ สมาชิก ที่เห็นในจอในกล้องนี่คือโนดจักเป็ด เอาหูชนเข้ามาแล้ว หูชนเข้ามาแล้วนะ หูชนคือโนดลังข้าวเจ้านำโจกนะครับลังข้าวนี่เป็นโนดดำนะสมาชิก ลังข้าวนี่เป็นโนดดำนะ ลังข้าวนี่เป็นโนดดำ
รถแดงนี่เป็นโนดแล้วนี่
โนดแดงนี่จักเป็ดตัวนู้นนำโจก ตัวไกลนำโจก
นำโจกต้องเป็นดำนะ
พวกข้าวบอลเร็วดีจังทีนี้
เออบ้านนี่ เมื่อบ้านหัวเก้าไว้จริงอะบอกไปตรงนี้แป๊บเดียว
ไปพี่น้องไปเลย
ได้ไหม
ดำน้ำมัน ไปเลยดำน้ำมันก่อน ตัวนี้คือร่างข้าวเจ้านำโชคนะครับ
ตัวดำนี่คือโนดลังข้าวเจ้านำโจกโนดลังข้าวเจ้านำโจกเป็นน้ำมันครับเป็น
เป็นมุมน้ำเงินเลยสมาชิก เป็นน้ำเงินเลยนะเป็นน้ำเงินเลยตัวนี้
เป็นน้ำน้ำมันครับ ตัวนี้ราคาได้ยินเสียงเสมอแดงมาเยอะเสียงเสมอแดงตัวนี้ อำเภอดาวว่า
ตัวนี้เป็นน้ำเงินเลยนะ ตัวนี้เราให้เป็นน้ำเป็นน้ำเงินเลยนะลังข้าวเจ้านำโจกนะมันเป็นโนดดำนะก้นดำนะสมาชิกก้นโนดดำนะ ก้นโนดดำนะตอนนี้ก้นโนดดำนะสมาชิกนะเป็นโนดลังข้าวนะ
ข้าวนี้เป็นโนดดำนะอีกโนดดำนะมันโนดดำนะมัน
ก้นดำก้นโนดดำนะสมาชิกนะ
ได้ยินเสียงราคาเสมอแดงมาอีกราคาเสียงเสมอแดงเสมอแดง
ผมเลยว่าลังข้าวนี่เขาอย่าว่าละคิดไม่อะแต่ว่ากว้างๆนิดเลยนะสมาชิกนะ เนื้อตัวเบียดเบียดจูซี่สมาชิกก็หัวร่องตัวเนื้อตัวเบียดเบียดจูซี่ผมเลยว่าผิวพรรณสดใสบ่พอกันเตาเตากัน ผมเลยว่าไปไปกัน ความสมบูรณ์ความสดของวัวผมผมเลยว่ามันเตาเตากันก้าวบ่อนาตั้งร่องตัวเลย
เจ็ดต่อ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  ควัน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 
ไปต่อนะไปต่อ เจ็ดต่อเจ็ดต่อเจ็ดต่อ
เจ็ดห้าต่อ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 
ไม่ต่อ
เด้งก้องวะ
แดง
แดงต่อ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 
แดงต่อนะแดงต่อ
เห็นในจอนี้เป็นตันรองนะเป็นตันรองโน้นลังข้าวยำหนุ่มโจ๊กเป็นรอง สี่ต่อนะครับสี่ต่อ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 
สี่ต่อนะสี่ต่อ ราคาค่อนข้างจะลึกทีเดียวสมาชิก
ตัวนี้เปิดมาเปิดมาราคาลึกแล้วมาเทียบเปิดมาราคาแล้ว
สี่ต่อนะ
สี่ต่อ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 
สองเจ็ดต่อนะ
ต้องเจ็ดต่อแดงต่อต้องเจ็ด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 
แดงต่อสองเจ็ดนะ
ราคาค่อนข้างลึกขึ้นมาเทียบราคาค่อนข้างลึกกว่านี้ ต้องเจ็ดต่อนะครับต้องเจ็ดต่อ
เอาไปเลยเอาตัวแดงปลอมแล้วสมาชิกตัวแดงปลอมแล้ว
ตัวแดงนี่จะปั่นโก้นะครับสมาชิกตัวแดงปั่นโก้ครับดำน้ำมันไม่ปั่นครับดำไม่ปั่น
แดงปลอมแล้วนะแดงปลอมแล้ว แดงปั่นเก้านะน้ำมันไม่ปั่นเก้า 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 ตัวแดงกันปั่น
เอ้าทำไมได้เปรียบกับหมอโต แรงจัง
ตัวแดงกันปั่นเก้านะสมาชิกนะ
แดงปั่นโก้นะมันไม่ปั่นนะครับสมาชิกจุดตั้งเกณฑ์หายครับเพื่อทางที่ยันไม่ลังเลที่ครับ
ไม่ได้เปรียบอู้วัง
ดูที่บัตเตอร์เลยครับแดงจะปั่นโก้นะมันไม่ปั่นนะมันไม่
สามต่อนะสามต่อสามต่อสามต่อ
ตามต่อนะครับราคาเลือกกี่คนสมาชิกราคาเลือกตัว
ที่เห็นในจอนี่เป็นตัวแดงนะ โนดจักรเพชร จักรเพชรนะตัวแดงนี่เป็นตัวต่อนะที่เห็นในจอนี่คนต่างพี่นี่ คนต่างพี่นี่คือจักรเพชรนะ
ตัวร่องตัวร่อง
ตัวรอง
เฮ้ยแดงตัวแดงตัวแดง
เฮ้ยมันตัวโตเลยแดง
แดงเลย นกอะไรกับหนับบ้านครับ
ผมเลยว่าวันนี้ผมกับพี่นกลงคู่กันทั้งสองคนเน่สมาชิกเออจองกันได้ดีนะ
รู้มาแล้ว นี่มันลืม ว่า
ผมเลยแล้ว
ว่า แต่เดี๋ยวจับปากอยู่ทำมาถึงมาหาตัวแดงดีกว่า เรื่องเป็นโจ เรื่องเป็นโจเออมันเลย แต่ในจอนี่เป็นตัวต่อนะเป็นตัวต่อ
จักรเพชรนี่เป็นตัวต่อนะ
โน้ตจักเป็ดนะครับโน้ตจักเป็ดเป็นตัวต่อ
สมาชิกนะเป็นโนดแดงนะปั่นเก้า นะครับ ตัวนู้นไม่ปั่นเก้านะสมาชิกนะ
โก้นะครับสมาชิก ส่วนตัวดำมันจะไม่ปั่นโก้กับตัวรอง
ไอตัวแดงนี่มันปั่นเก้าเป็นตัวต่อราคาร้อยสามตัวนี้ ที่บนโลกกันสมาชิก
ราคาสามตัวนะบนล็อกราคาสามตัวสองห้าโล ตามต่อต้องห้าหลบตามต่อต้อง
สองห้าก็ต่อกันแล้วเนาะพี่เป็นต่อสองห้าแล้วเนาะจะบัดมือเลยพี่เป็น
ราคาลึกกี่เยอะมาจิกราคาลึกกี่เยอะ
ราคาค่อนข้างจะลึกทีเดียวสมาชิก
สองห้าต่อสองห้าต่อ
สองห้าต่อนะสองห้าต่อ
โอ้ดำอาการไม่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 บาดเจ็บนะมันยังไงดำอาการไม่บาดเจ็บ
ดำก็ปล่อยเลยนะดำก็ปล่อยเลยเล่นไปที่ปักตูเลยนะตัวดำ ตัวดำเล่นไปที่ปักตูเลย สองต่อหัวยังไม่ต่อหัวต่อเข้านะหัวยังไม่ต่อหัวต่อเข้านะโอกาสเสมอมีนะกูนี่โอกาสเสมอมีนะ
โอกาสเสมอได้สมาชิกครับหัวไม่ต่อหัว
ยังไม่ต่อหัวต่อเข้านะ หัวยังไม่ต่อหัวต่อเข้านะ
สมาชิกนะครับ
หัวยังไม่ต่อหัวต่อเข้านะ
ผมว่าโอกาสเสมอสูงนี่โอกาสเสมอสูง ขอตัวดำอาการสู้ไม่มีเลยอาการสู้มีเลย
ไอ้นี่ที่เห็นในจอนี่คือตัวแดงตัวดำมันแถวนู้นอยู่ริมรั้วนู้น
ตัวดำ
ริมรั้วแล้วริมรั้วแล้วตัวแดง นี่ตัวดำนะตัวดำมันน่าจะวิ่งผ่านอยู่นะมาจากแต่วัวไม่ต่อวัวตัวเขากันที่นะ
ไม่ได้เสียที
วัวยังไม่ได้เสียทีนะสมาชิกนะ
โ
โอกาสเสมอมีนะครับโอกาสเสมอสูงนะ
สูงดีครับโอกาสเสมอของแดงสูงกว่าสูงกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยการ ถ้าคนเกียร์พี่มือจริงผมว่าตัวการสู้ได้ตัวดำเลยอาการเลยมันไม่สู้เลยสมาชิก อาการมันไม่สู้เลย
ตัวดำนู้นเป็นนักกีฬานะครับเป็นนักกีฬาวิ่งรอบบอลเลย
มีอย่างเดียวถ้าคุณจะลาดนะครับป่าไปอยู่ในตู้ของป่าอยู่ทางเข้าวัวมันจะไปอยู่มัน วัวมันจะไปห้าทางประตูทางเข้านะ ถ้าคนเป็นนี่ต้องป่าไปตั้งไว้ที่ทางเข้าวัว ถ้าคนเป็นต้องป่าวัวอยู่นะ เนี่ยครับถ้าคนเป็น เรียบร้อยครับพุ่มเร็วๆครับยาต้องไปกับคนเกียรติไม่มีความชำนาญอะไรเลย คนเกียรติไม่มีความชำนาญอะไรเลย
เอาคำที่แล้วคำที่แล้ว
ติดตามวันนี้เรียบร้อยนะครับก็เรียบร้อยเสมอเลยครับวันนี้ เสมอเลยครับวันนี้เสมอเลยครับ ผมเล่นตรงเลยนะครับว่าผมอย่าว่าอยู่ว่าเพราะว่าผมเก่งเลยนะ แต่ว่าคือจะผมดูผมว่าโอกาสยานะครับโอกาสยายานะ
เอาพี่ทางขึ้นก่อนพี่ทางขึ้นมาข้างบนก่อนโอเค เนี่ยเรามาเล่ว่ามานี่ปะกันมา
มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสตรงนี้ไม่ได้ว่าเราไม่เลยครับ
เสมอนะครับเสมอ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  เสมอไม่ต่อหัวนะครับเสมอไม่ต่อหัว เสมอไม่ ต่อวัวนะครับ
คนเก็บไม่เป็นเลยในบ้านอ่ะแต่ว่าอะไรเร็วมีความรุนเร็ว
ตาหัวไม่ต่อเขาเอาเวลา เขียนไหนก็กันก็ได้ว่าเสมอไม่ต่อเขาซ้ำนะที
เราคู่ที่สามเราเจ็บคู่ที่สามนะครับ คู่นี้เสมอนะครับคู่นี้เสมอ คู่ต่อไปเป็นคู่ที่สามครับระหว่างแดงลีลาเด็ดเป็ดเข้าแก้ว นายติ๊ก ลายโก้ทรัพย์เจริญบ้านเข้าแก้วครับ กับโนดกาวเส้นเล็กยอดเป็ดปีตักองใจครับ ก้ายันบ้านของลูกกันตั้งครับคู่ต่อไปซ่องเส้นตรงมาซ่องเส้นตรงมาครับ คู่นี้ผู้ได้โตราคาดีๆครับ เตี้ยลงเลยเตี้ยลงหัวแต่ว่า ได้โตราคาดีกันที่มันมีอะไรมีอะไร
ผ่านพ้นไปแล้วซ่องกูยางวงไว้